สวัสดีค่ะ มาพบกับเราช่อง
สวัสดีครับผม
น้องเพิ่มพูน Channel นะคะ สวัสดีแม่แม่แฟนคลับแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่าน เทสองถุง เทไปแล้วถุงหนึ่งนะคะ อืม ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณขนมอร่อยอร่อยจากแม่ตายนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง นะคะ ใส่สองถุงโชว์ เทไปแล้วทั้งสองถุงนะคะ อันนี้ของแม่ทองคูณ ไอ้กะละมัง ก็ของแม่ทองคูณตะกร้านั้นเป็นของชายพื้นด้วยพ่อ คนละหนึ่งถุง นะคะ ขอบพระคุณแม่ตายแสนสวย
สวัสดีสวยเนอะ สวย สวัสดีครับ
โอ้โห โอ้โหยางแสบเลย
สวัสดีรอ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 
ยางแสบเลย รอหน่อยรอรอเอ้ย
เออมา
อือหืออือหือโอ้ยพ่อ พ่อ พ่อมึงปาด ดูค่ะแม่แม่จ๋า มึง มึงลูกไส้แม่แม่มึงปาด ยัดเข้าปากยังไม่เลย อือหือ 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 อร่อยมาก อร่อยครับผม ขอบพระคุณแม่ตายครับ ที่ส่งขนมแสนอร่อยมาให้ผมครับ ดูค่ะแม่แม่จ๋าลูกไส้แม่แม่ กินบ่ท่านตักกินบ่ท่าน ทางนู้นก็แม่ทองคูณนะคะ นู่นแม่ทองคูณกับพ่อแม่ทองคูณยางเสพเลย อืม หนูกินดีๆอย่าเทนะพ่อเขาไปพ่อ พ่อเขาไปลูกไส้สิเทขนมนี่ ลูกไส้สิเทขนมเสียดายเดี๋ยวติดดินกินไม่อร่อย
ดีครับดีดี
ติดดินจะกินไม่อร่อยนะลูก กินดีๆนะลูกกินดีๆนะ พอกินขนมหวานๆเสร็จแล้วก็กินน้ำ กินน้ำตาม
ผมก็กินด้วยนะ
ให้พ่อกินด้วยไหมแสง ให้พ่อกินด้วยไหมลูกชายเพิ่มบอกอย่ามาหยาดผมเลยพ่อ
กินเลยนะกินแล้วนะ โอ้ยอยากป้อนหรอก
โอ้ยยังเสบเอ้
ป้อนครับอยากป้อน
ย โอนโอนโอนผุนแม่ทองคูณกับพ่อแม่ทองคูณ อย่างอร่อยเลยนะคะ คนละหนึ่งถุง อือหือ แม่ทองคูณก็กินอย่างเสบ นู่น นานๆเจอของเสบที่หนึ่ง โอ้ยวันนี้ลมแรงมากนะคะพี่น้อง ลมแห้ง ลม ลมแรงมาก โอ้โห เสียงลมธรรมชาติ อร่อยไหมลูก อร่อยไหม หกหมดแล้วลูกไส้เอ้ย กินดีๆ หกหมดแล้ว
ลมแรงครับ
อ้วนแล้วนะคะแม่แม่จ๋า หกหมดแล้วลูก ติดดินหมดแล้วน่ะ อือหือดูแม่ทองคูณว้าดแม่ทองคูณคำใหญ่คักแท้
ไอชั่นด้วย
เป็นความสุขของคุณแม่ เอฟ ซี นะคะแล้วก็เป็นความสุขของชายเพิ่ม นะคะที่เห็นลูกชาย กินขนมอย่างอร่อย แม่แม่เห็นแบบนี้นะคะคุณแม่ที่ท่านส่งมานะคะแม่ต่ายท่านก็ นะคะมีความสุขหลายเห็นลูกชายกินอย่างแซ่บเนาะค่ะเนาะ แต่สินั่งเบิ้งยิ้มเป้ยเป้ยเลยวันนี้ ช้างอิ่มท้องนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ก็อิ่มบุญนะคะขอบพระคุณ ทุกท่านนะคะที่รักและก็เมตตา นะคะแม่ทองคูณแล้วก็ชายเพิ่ม เดี๋ยวจะเอาไปให้น้องนาโนนะคะท่านส่งมาให้น้องนาโนด้วยนะคะแล้วก็ เอาไปให้น้องนาโนด้วยสอง เอาขอบคุณคุณแม่นะลูกขอบคุณคุณแม่เร็ว
เดี๋ยวเพิ่มขอบคุณครับ
ขอบคุณรอๆสิ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เออ
ขอบพระคุณค่ะสำหรับไลน์นี้นะคะก็ขอตัวเพียงเท่านี้ก่อนด้วยจ้าเจอกันใหม่ไลน์หน้าวิดีโอหน้านะคะ
ขอบคุณครับสวยขอบคุณครับสวย
สวัสดีค่ะเอาหิวหิวทำไงหิวหิว
หิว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  หิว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 